สวัสดีค่ะมากินข้าวปุ้นนำกันเด้อค่ะเด้อกินข้าวปุ้นนำกันค่ะข้าวปุ้นขนมจีนเอ่อแกงเขียวหวานค่ะ มากินนำกันนะคะ มากินด้วยกันมากินด้วยกันค่ะ ตั้งยากยากค่ะไม่มีขาตั้งกล้องเนาะ มาเด้อค่ะเด้อกินข้าว กินข้าวปุ้นขนมจีนแกงเขียวหวานค่ะ ค่ะเด้อ อืม กินนำกันกินนำกันค่ะเพื่อนๆแซ่บอยู่ค่ะถูกใจอยู่ ถูกใจอยู่ค่ะ กินนำกันเด้อค่ะเด้อ อืม หวานไก่ใส่เลือดอันนี้นำเนาะ อืม เอาโหระพาหอมๆ อืม อืม ค่ะ ใกล้สิหมดแล้วค่ะ <laughs> ขอจบคลิปแล้วค่ะเด้อกินบ่ทันหมดแล้วจะสิกินต่อค่ะมันสิยาวไปเนาะเนาะ ขอจบคลิปค่ะขนมจีนขนมจีนขนมจีนแกงเขียวหวานค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นะคะ